สวัสดีแฟนเพจ Ichiอิจิทุกท่านและผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปไกด์ลงดัน Limit Breaker Quest ประจำเดือนพฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยดีกว่าสำหรับดัน Limit Breaker Quest ประจำเดือนพฤศจิกายน ปี หกเจ็ด นะครับ มาวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับ ตัวละครที่เพจเราแนะนำนะครับ เราได้ทำไกด์ดังรูปนะครับ ลงในเพจ Facebook Ichiอิจิเรียบร้อยแล้วก็ฝากติดตามทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube ด้วยนะครับ โดยเงื่อนไขและกฎช่องที่หนึ่งมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง ศัตรูจะเป็นเผ่ายมทูตสีฟ้า สอง ถ้าเกิดเราใช้ตัวละครสีเขียว damage จะคูณสอง สาม ถ้าเราใช้ตัวละครโจมตีระยะไกล damage จะคูณสอง สี่ ผลของสังหารคูณสี่ และ ห้า บ่อสถานะเป็นเหน็บชานะครับ ช่องแรกตัวละครหลักที่ตรงเงื่อนไขเป๊ะๆทุกอย่างเลยก็คือ G Cell พันปีตัวล่าสุดนะที่เพิ่งมาเลย ส่วนตัวรองก็เกมมี่เก้าปีนะครับ หรือจะเป็นอิจิโกะคุนซี่ หรือจะเป็นอิจิโกะดาบคู่ก็แล้วแต่ อันนี้คือเป็นตัวรองที่เพจเรายกตัวอย่างมา แฟนเพจสามารถปรับใช้ตามความเหมาะสมนะครับ ขึ้นอยู่กับว่า ไอ ดี ของแฟนเพจมีตัวละครอะไร แต่ว่าตัวละครหลักนี่คือตรงเป๊ะๆเลยก็คือ G Cell นะครับ ตามที่เราลงไว้เลยสำหรับช่องที่หนึ่ง ต่อมาเงื่อนไขและกฎช่องที่สองก็คือ หนึ่ง ศัตรูเป็นเผ่าอรันคาสีแดง สอง เราใช้ตัวละครสีฟ้า damage คูณสอง สาม ใช้ตัวละครโจมตีไกล damage คูณสอง สี่ ผลของสังหารคูณสี่ และ ห้า บ่อสถานะเป็นไฟลวกนะครับ ตัวละครหลักที่ตรงเงื่อนไขเป๊ะๆเหมือนกันก็คือแบมบี้ร่างซอมบี้พันปีล่าสุดนะครับ อันนี้เป็นตัวละครที่ตรงเงื่อนไขเป๊ะที่สุดแล้ว ส่วนตัวรองเพจเราแนะนำเป็นเบียคุยะพันปีร่างล่าสุด หรือจะเป็นนิมยะพันปีร่างล่าสุด หรือจะเป็นอิชิดะเจ็ดปีก็ได้นะครับ แล้วแต่ หรือจะเป็นเคมปาจิเก้าปี หรือตัวอื่นที่แฟนเพจมีก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับ ไอ ดี อย่างที่บอกไปว่าแฟนเพจแต่ละคนมีตัวละครหลักและรองต่างกันก็สามารถปรับใช้ตามความเหมาะสมได้ ต่อมาช่องสุดท้ายนะครับก็คือช่องที่สาม มีเงื่อนไขและกฎก็คือ หนึ่ง ศัตรูเป็นเผ่าควินซี่สีม่วง สอง ผลของสังหารคูณสาม และ สาม บ่อสถานะอ่อนแรง ตัวละครหลักที่ตรงเงื่อนไขก็เป็นอิชินสีส้มนะครับ ส่วนตัวละครรองอันนี้ก็มีหลากหลาย เช่น อุนแดงฟิวเจอร์ โกดาบคู่ โทชิโร่พันปีสีม่วง หรือจะเป็นมีนัสว่ายน้ำนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเหมือนกันก็ขึ้นอยู่กับว่าแฟนเพจมีตัวละครหลักและรองอะไร ทีนี้อย่างที่บอกไปนะครับ เนื่องจากว่า ไอ ดี แฟนเพจแต่ละคนมีตัวละครแตกต่างกัน สามารถปรับใช้ตามความเหมาะสม แต่ว่าถ้าเกิดมีตัวละครหลักตามที่เพจเราลงไป มั่นใจว่าสามารถเคลียร์ Limit Breaker Quest ได้ของครบทั้งหมดอย่างแน่นอน ตัวละครที่เพจเราใช้ลงดัน Limit Breaker Quest นะครับ มีดังต่อไปนี้ตัวละครแรกก็คือ G Cell นะครับ ของที่ใส่ก็จะเป็นตราควินซี่นะครับ เข็มกลัดควินซี่แล้วก็บอลกระโหลกนะครับ ทั้ง สาม อัน เอส พี บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลิงก์ใส่เป็นแชทหอคอยก็คือเลือดเต็มเพิ่ม damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ลด cool time skill สิบสองเปอร์เซ็นต์อิชิดะพันปีดาวแดงนะครับลด cool time skill สิบสองเปอร์เซ็นต์แล้วก็เลือดเต็ม skill แรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ซุยฟงดาวแดงนะครับลด cool time skill สิบสี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็ skill แรงขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์ G Cell เพจเรา หนึ่งทับห้า นะครับ น้ำหอม ยี่สิบ อัพเป็นเลือดเต็มเพิ่ม damage แล้วก็ เอส พี บวก สองร้อย ตัวละครตัวที่สองนะครับก็คือแบมบี้ซอมบี้ร่างพันปีล่าสุดนะครับ ของที่ใส่ก็คือเหมือน G Cell เลยแต่เปลี่ยนเป็นสีฟ้านะครับ ทั้ง สาม อันก็ เอส พี สามสิบเปอร์เซ็นต์หมดเลย ลิงก์ก็ใส่เป็นป้าพันปีนะครับ skill แรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ลด cool time skill สิบสองเปอร์เซ็นต์แบมบี้พันปีดาวแดงนะครับลด cool time skill สิบสองเปอร์เซ็นต์แล้วก็เลือดเต็ม skill แรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แชทหอคอยนะครับเลือดเต็มเพิ่ม damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ลด cool time skill สิบสองเปอร์เซ็นต์แบมบี้เพจเรา หนึ่งทับห้า นะครับ น้ำหอม ยี่สิบ อัพเป็นเลือดเต็มเพิ่ม damage แล้วก็ เอส พี บวก สองร้อย ช่องที่ สาม ก็คืออิชินนะครับ ก็ใส่เป็นถ้วยชายมทูตห้าดาวแท้ บอลกะโหลก แล้วก็ผ้าคาดยมทูตนะครับ ทั้ง สาม อัน เอส พี บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ลิงก์ใส่ก็จะเป็นโทชิโร่ซอมบี้ดาวแดงนะครับ แล้ว cool time skill สองเปอร์เซ็นต์แล้วก็เลือดเต็ม skill แรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์คิคุเนะดาวแดงนะครับลด cool time skill สองเปอร์เซ็นต์แล้วก็เลือดเต็ม skill แรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็แชทหอคอยนะครับ เลือดเต็มเพิ่ม damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์และลด cool time skill สองเปอร์เซ็นต์อิชินเพจเราก็หนึ่งทับห้านะครับ น้ำหอม ยี่สิบ อัพเป็นเลือดเต็มเพิ่ม damage แล้วก็ เอส พี บวก สองร้อย เดี๋ยวเรามาลองลงกันเลยดีกว่าว่าเพจดิจินะครับใช้ตัวละครตรงเงื่อนไขตามนี้แล้ว จะสามารถผ่านได้ถึงชั้นไหน
やっちゃおうか。
<laughs>
เพจ Ichi เราจบที่ชั้น ยี่สิบสอง นะครับ ซึ่ง Limit Breaker Quest รอบนี้นะครับ มีของรางวัลจนถึงชั้นที่ ยี่สิบสอง นะครับ ดังนั้นทุกคนก็ลองใช้ตัวละครตามที่มีใน ไอ ดี นะครับ แต่แนะนำว่าตัวละครหลักก็คือเป็น G-Cell ช่องที่หนึ่ง แบมบี้ช่องที่สอง และอิชิช่องที่สาม ตามลำดับนะครับ เชื่อว่าจะสามารถเคลียร์ทุกด่านแล้วก็รับของได้แบบเพจเราแน่นอน ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับว่าของใส่แล้วก็สเต็ปการเล่นแล้วก็ลิงก์ด้วยนะครับ ว่ามีประมาณไหน แต่ถ้าเกิดมีครบประมาณเพจเราผมเชื่อว่าสามารถได้ของจนถึงชั้น ยี่สิบสอง อย่างแน่นอนครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับไกด์ลงดัน Limit Breaker Quest ประจำเดือนพฤศจิกายนปี หกเจ็ด ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ ตัวละครแฟนเพจสามารถปรับใช้ตามความเหมาะสมขึ้นอยู่กับที่แฟนเพจมีตัวละครนั้นใน ไอ ดี แล้วก็อยากให้แฟนเพจลงเท่าที่ไหวนะครับ ต่อให้ลงได้ไม่ครบถึงชั้น ยี่สิบสอง แบบผมก็ไม่เป็นไรนะครับ ลงเท่าที่เราไหว เดี๋ยวอนาคตมีตัวละครมากขึ้น มีของใส่มากขึ้น มีลิงก์ดีขึ้น แล้วก็สเต็ปการเล่นดีขึ้น ผมเชื่อว่าทุกคนก็สามารถเคลียร์จบได้อย่างแน่นอนครับ สุดท้ายนี้นะครับ ขอฝากทุกคนกดติดตามเพจ Ichiอิจิ ทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube ด้วย ใครสนใจ support เพจนะครับ สามารถ donate ทางทิปมี หรือสมัครสมาชิกในช่อง YouTube ก็ได้ จะได้รับสติ๊กเกอร์ไว้พูดคุยกันนะครับ ในแชทเวลาไลฟ์สด แล้วก็ตอบคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ได้ป้ายสนับสนุนข้างชื่อนะครับ เป็นอิจิโกะร่างต่างขึ้นอยู่กับระยะเวลาการสมัคร ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้จนจบด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้า